อะไรนี่พันนี้ ทุกคน อะไรพันนี้นี่ หม้อ บังจ่านี่
หม้อ หม้อชัดๆ บังเอียด
โอ้โห ลูกพี่ หม้อได้ผู้ไหม
Sorry ass DJ.
โย what's up สวัสดีครับ ที่ผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้ทุกคน นี่ แหล่งใหม่ เห็นบังจ่าว่าขี้ออก ไม่ใช่ แหล่งในตำนาน เขียวปักทุกคน นู่นข้างหลังนู่น
โย what's up วันนี้มากันแล้วทุกคน
ทุกคน
แหล่งในตำนาน 10 ปีผ่านไปเราไม่ได้มาแลที
เดี๋ยวมาดูว่าได้ตัวไหมนะ
มาแลกันว่าจะได้ตัวไหม
เห็นบังจ่ามาตรวจสอบแล้วเนาะ มีลูก มีลูก ถ้าไม่ได้ก็โทษบังจ่าทุกคน อย่าโทษบังเอียด กดไลค์กดแชร์
แล้วตามไปเลย
เอาให้ดัง เอาเด้อ เฮ้ โย โย อา เย โย โย ยะ ยะ เย เย โอเค ไป let's go เฮ้ย FC บังเอียดมากันนู่น นู่น FC บังเอียดมากันนู่น มาช้อนปลากัดลูกพี่
เอามา พามาอันเดียว
ไป ลงเลยทุกคน FC มา ไม่เรียนหนังสือวันนี้ เรียนแล้ว อ๋อ จบแล้ว มีไหมตรงนี้
มีครับ เรียบร้อยจัง
จริงเหรอ
FC บังเอียดแล้ว
มาเลยทุกคน มาเลยที่ว่าได้ไหมวันนี้ลูกพี่ วันนี้เรามาเจอ เอ้า ใครเอาชะร้ายมาตั้งคลุมอยู่แล้วนี่
เราเลย
จริงเหรอ
มากกว่าสอบ
เอามาเลยที่ว่าใครจะเขียวปักก่อนนะทุกคน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง บิสมิลลาห์ ชึ่ง แต่ว่าหญ้าไม่ค่อยมีนะ โอ้ บังจ่า เขียวปัก อะไร ไหน เมีย เมีย เมียตัวแก่ นี่ บังเอียดได้นี่
เอาลูกเขียด
เอาลูกเขียด
เอาถุงมา
เอาถุง เอาถุงใส่เมียก่อนนะ ตักเลยลูกพี่ ตักเลย
ตักเลย ตักเลย
เอาใส่ไปเอง นี่ทุกคน FC ต้องไปที่ประจำเลยว่า เฮ้ย ข้ามตรงนั้นไปได้ไง ข้ามตรงนี้ไปได้ไง ข้ามตรงนี้ไปได้ไง อ๋อ โอ้หล่อ เอาเลยตัวเมียตัวใหญ่ เด้ ตัวผู้อยู่เด้ ไม่มีตัวผู้ โอ้หล่อ เมียเติบเลยบังจ่า โอ้หล่อทุกคน โอ้ย บังเอียดชอบเลยนะพันนี้ทุกคน อะไรนี่พันนี้ ทุกคน อะไรพันนี้นี่ หม้อ บังจ่านี่
หม้อ หม้อชัดๆ บังเอียด
โอ้โห ลูกพี่ หม้อได้ผู้ไหม เนี่ย มีใส่ มี บังเอียดนะ มีผู้กัน นี่มีใส่กัน
ผ่านแล้วเดี๋ยว
ผ่านแล้วบังจ่า หนู FC บังเอียดนะทุกคน เด็กช่างรักจริง มาช้อนปลากัดอยู่นะ
เจี๊ยกเจี๊ยกมา
ร้อยทุกคน ของแท้ ไม่ชอบไม่มาทุกคนเหรอ ร้อยนัดบังจ่าตัวเติบเลยนี่ตัวเมีย โอ้โห บังเอียดพาไปชมกับปลานู่นที เอาชูแล้ว ฮะ ลูกลวกไม่เอา เอาตัว เอาปลากัด หล่อทุกคน หม้อชัดๆ ทุกคน หยาบทุกคนเลยนี่ ตำนานไหมบังจ่า โอ้โห หยาบทุกคนเออ พอไหมลูกพี่ อย่างนี้อะไรตรงนี้ จริงเหรอ มีแต่ลูกมันเหรอ เดี๋ยวก็มี บังจ่า ใจเย็นๆ ไม่เกิน 3 วัน เพราะว่ามันไม่ค่อยมีหญ้านะทุกคน มันไม่ค่อยมีหญ้า
ตัวผู้เล็ก
จริงเหรอ บังจ่า สวยไหม สวยล่ะ สวยทีทุกคน บังจ่า
ใส่ถุงก่อนนะทุกคนนะ
บังเอียดต้องพบผู้ใหญ่ก่อน บังจ่า ทีดิ
เราต้องพบก่อนบังเอียดทุกคน
เอาล่ะ เหยียบปะ เอาไม่ใช่ เข้ารูหมดแล้วบังจ่า ไหนๆ ดิ เราต้องดักหน้าบังจ่าทุกคน
เหยียบตัดหน้าเลย
ไหน ตัดหน้ากับตัดหญ้าบังจ่า ได้ไหม ผู้หรือเมีย อุ้ย หลุดทุกคน
หลุดก่อนนะ
ผู้เมีย
เนี่ย
เนี่ย เอาถุง เดี๋ยวบังเอียดโยนถุงให้แป๊บนึง
บังเอียดถอย
เดี๋ยวเลยบังจ่า ใจเย็น เราไปดักหน้าไว้แล้ว
เอาถุงให้ FC ก่อน
FC ได้
ตัวเมีย
FC ได้ผู้แล้ว เอาลูกพี่ สวย บังจ่า ถ้าอะไรอยู่อะ เขียวปาก เขาได้ผู้แล้วบังจ่า
เขาได้ผู้แล้ว
ล่า เขียวปากบังจ่า
มาแล้ว
มาแล้วปิง อะไร
ขึ้นเต็มเลย
ล่า ลูกพี่มีปิงกัน ไหนๆ ทุกคน
ไปเลย มึงเหยียบไป
เดี๋ยวเล่ๆ ปลามันก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเล่
ล่าบังจ่า
ตัวใหญ่ด้วยอะ
โอเค
แล้วเราอะ
ไม่รู้ บังจ่าขี้หลอกเลย นี่ได้
คือ FC มันเหยียบได้
ได้ตัวแก่เลย เงียบทุกคน ลูกมันเต็มหมด
เหยียดนำหน้าเราเลย
ใช่ บังเอียดชอบนำหน้าบังจ่า เพราะว่าเราจะได้ตักก่อนบังจ่าไง
อ๋อ อย่างนี้
ยังบังจ่า น้ำตื้นนะตรงนี้บังจ่า เขียวปัก
เขียวปัก เอาเลยดิ ขี้เกียจแซงบังเอียด
ไม่พบแล้วบังจ่า
ถ้าแซงเดี๋ยวได้ก่อนบังเอียด
จริงเหรอ เอาแซงมาเลย นู่น FC ตอนที่ประจำทุกคน
เรียบร้อย ลิงไปที่ประจำ
ได้ไหมจ่า เอาไม่ได้เลย
หนักทุกคน
เอาล่ะ ลูกมันเต็มหมดทุกคนเลย ที่ประจำไหมบังจ่านี่
ต้องลงในเลย
จริงเหรอ ลงไปทำอะไรอะ
ลงไปเลย
เปียกเลย เจ้าๆ เลยเหรอ ฮะ บังจ่า
นี่ปีนขอบแล้วทุกคน
FC ได้แล้วบังจ่า ตัวเมียใส่ถุงมาเลยพี่ ไม่รู้ บังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหยียบได้เลย เหยียบเท้าเลยทุกคน
อะไรอะ บังเอียด ลูกเต็มหมดทุกคนเลย ฮะ
เหยียดตกให้มาตานี้ ปลาอยู่ตานี้
จริงเหรอ ย้อนเราไปไหนบังจ่า น้ำลึกกันแล้วบังจ่า บังจ่า น้ำลึกกัน <laughs> น้ำลึกกันทุกคน มาเลยดิ เงียบมาเลยข้างบนนี้ ยังไหมทุกคน มาเลย เราต้องดักหน้าบังจ่าก่อนทุกคน โอ้โห ต้นไม้ล้ม มาดูว่าเราจะเจอหรือเปล่า เอา ยังทุกคน ตัวเมีย มีตัวผู้กันนั่นเอง เราต้องเก็บไปข้างหน้าก่อน เราต้องดักให้เจอ ลูกมันทั้งเพเลยทุกคนนะ ลูกมันเยอะนะ มาเร็วทุกคน กบก็เยอะทุกคน มาเลยทุกคน เรามาที่เด็ด เราหวังว่าเราจะเจอ ของดีทุกคน โอ้ เกือบนะทุกคน ยังไม่เจอ ไม่เจอ โอ้โห มีลูกมันนะทุกคน มีแต่ลูกมัน เจอพ่อมันเลยบังจ่า ทำเรือ สงสัยน่าจะอยู่ข้างที่ FC นะ ตรงนี้ อื้อหือ ทุกคน เราน่าจะเจอหวอดบ้างนะที่จริงนะ แต่ว่าบนนี้ไม่ค่อยมีปลา ปลายังไม่ขึ้นมาที เราต้องไปที่บังจ่า ลองช้อนแถวนี้ดู ปลา นี่ทุกคน ไม่พบ ไปเลยตัวเมีย ไปเลยปลา FC ก่อนไป เดี๋ยวพาไปดูนะ ที่จริงมันน่ามีพ่อพันธุ์แถวนี้มั่งนะทุกคน มีแต่ลูกมัน FC เหรอ ไม่มีพ่อเลย ครับ ไม่เลยมึงจ้ะ ข้างบนนี้น่าจะมีที่จริงมึงจ้ะ ข้างบนนี้กะว่าน่าจะได้แต่ไม่ได้ ไม่มี ลงไปเลยตัวผู้ที่ FC ดีกว่า จริงเหรอ ใหญ่มากเลยเหรอ มันหญ้ามันน้อยนะ ปลิงมากเหรอ ไปดู FC ดิ ไหนมึงจะอะไรปลา มึงจะดิ ตัวเมียก็เลยนี่เอามา โอ้ย
โอเค
ทุกคน ไม่มีอะไร
คลิปนี้เราได้มาเท่านี้ ไปเลยคลิปต่อไปว่าเราจะได้
ไม่เลยแล้ว ไปเลยได้แล้ว ไม่เลยแล้ว มึงจะมาทางไหนทางนี้เหรอ ลูกมันมีนะทุกคนเออ FC มึงอี มึงจะว่ามาทางนี้ ว่ามึงอย่าเดินพื้นดิ ฮะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูของ FC ก่อน มึงจะตักพลือไม่พบปลา FC เห็นหลบเร็ว ได้ไหม ได้ตัวเดียว โอ้ย หยา โลกบัดทุกคน หยาทุกคนเออ ไม่โฟกัสว่ะ ฮะ เดี๋ยวได้มันไม่โฟกัสมึงจะ เอา ผ่าน ไม่ต้องเลย ซื้อกล้องใหม่แล้วเงี้ยทุกคน ช่วย เงย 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 ฮะ ลงไปทำพรือกลางๆ มึงจะ ลูกมันเยอะนะ แต่มันไม่ใหญ่ดิ เดี๋ยวพอมันใหญ่ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ หญ้ามันน้อยอยู่เลย มันไม่มี ก็มีที่แอบ รอ ตัวเมีย ตัว FC มึงเห็นมาหาแม่พันธุ์ในตรงนี้ แล้วทุกคนตัวเมียแต่ละตัวรอ ทำไมกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยวันนี้วะ แสงไม่ค่อยดีเหรอ ฮึบ ฮะ ตรงไหนไม่รู้ หน้าไหน <laughs> มันไม่โฟกัสให้บังเอียดเลยดิ บังเอียด นี่ก่อน เมียเติบพี่ ยังไม่ตักให้เลยนะผู้นะ มันต้องพบผู้มั่งเลยบังเอียด เอาตา โอ้ FC เอาจริงนัดแล้ว ล่ะ แมงดา ตรงนี้แหละ แมงดาพี่ โอ้ อะไรนี่ ทุกคน จ้วง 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 ล่อ ใบไม้ หยาบทุกคน หยาบ ไปดูฝั่งนู้นเราทุกคน เราบุกในเลยทุกคนเลย ได้เลย
ไหนอ่ะ
เมียพี่เองจ้ะ มันเล่น เงียบไม่ได้ตัวเมียจ้ะ เดี๋ยวต้องจ่าใจเย็น ฮะ เออ
อยู่คือ
มันหยอบเลยจ้ะ
FC บังเอียดก็เวียนตรงนั้นเลย พอได้
มันเลยนั้น อันนั้นของจริงไง เราก็ตักก็ได้ของจริงไง ลูกของพวกพี่มันจ้ะเบอร์ พึ่งอะไร
FC บังเอียดมาจับหลายรอบแล้วยัง
สาวว่า
หลายรอบแล้ว
เรามาแล้วตอนนี้ไม่มีปลาเหมือนกันเนาะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห เก็บใส่ก่อน
เท่าเต็ดเลยมั้งจ้า
ใส่เท่าเต็ดเลยเหรอ
ทำไมฝั่งนี้ตัวเล็กวะ ทำไมฝั่งนู้นตัวใหญ่ทุกคน ไม่โฟกัสเลยก็เห็น
เก็บก่อน เก็บก่อน
อ๋อ น้ำอยู่ในว่าทำไมไม่โฟกัส เมีย
ได้ผู้มาแล้วทุกคน
เมียแต่ว่าไหนดูอย่า หยาบไปก่อนเลย ของแท้
เมียผู้อะทุกคน
เมียพี่ ทุกคน ผางชึง
ผางชึง
เมียสองผู้หนึ่ง ของจ่า ไอ้ดูของ FC ดู กดเตอร์ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์และไปไลค์คลิปอื่น จริงไหมมันเป็นน้ำปื้ดสวย